กรรมบันดาลตอนบาตรแตก เรื่องโดยพงธรรม เมื่อกล่าวถึงบาตรพระในสมัยก่อนคือเมื่อประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีที่แล้วมา บาตรคือภาชนะที่พระสงฆ์ใช้บิณฑบาตในสมัยนั้นทำด้วยเหล็กหล่อดังนั้นจึงมีโอกาสแตกได้เมื่อหล่นลงพื้นที่แข็งซึ่งผิดกับบาตรในสมัยปัจจุบันที่ทำด้วยวัสดุผสมหรือชุบขาวทำให้แตกได้ยากกว่า เมื่อประมาณ สี่สิบ ปีที่ผ่านมาเรามักพบเศษบาตรพระแตกทิ้งอยู่ในบริเวณวัดให้ได้เห็นอยู่เสมอๆย้อนหลังไปเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ครอบครัวของผมเป็นชาวสวนที่อาศัยอยู่ย่านบางประมาทตลิ่งชันบางกอกน้อยครอบครัวในสมัยนั้นมักจะเป็นครอบครัวใหญ่รวมกันอยู่ในพื้นที่ดินเดียวกันอาชีพเดิมก็คือชาวสวนแต่คนในรุ่นต่อมาก็แล้วแต่ความถนัดเพราะบางทีที่สวนถูกขายไปจนเหลือแต่ที่คนอยู่อาศัยเท่านั้น ครอบครัวของผมก็เช่นกันเราอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่มีคุณตาคุณยายและนานาอีกสามครอบครัว เมื่อครั้งที่คุณยายคลอดน้าชายคนสุดท้องคุณยายต้องเสียชีวิตเพราะตกเลือด และหลังจากนั้นมาคุณตาก็มีเมียใหม่ หรือมีแม่เลี้ยงให้กับคุณแม่และน้าทั้งสอง ความรู้สึกของแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงนั้นหาที่จะเป็นมิตรกันด้วยความจริงใจนั้นไม่ใช่ของง่ายยิ่งคุณตาเปลี่ยนคุณยายบ่อยๆยิ่งทำให้เกิดความกดดันความทุกข์ความไม่พอใจมากขึ้นจนคุณน้าคนหนึ่งของผมคือน้าสี ทนต่อการทารุณของแม่เลี้ยงไม่ไหวได้ยินชาวบ้านเขาพูดกันว่าถ้าจะให้คุณตาเลิกกับยายเลี้ยงก็ให้เอาเศษบาตรที่วัดมาฝังซุกไว้ใต้บันไดทางขึ้นบ้าน น้าสีจึงรีบจัดการทันทีไม่นานเกินรอคุณยายเลี้ยงหรือแม่เลี้ยงของน้าคนนั้นก็มีอันต้องเลิกรากับคุณตาไปในที่สุด เหตุการณ์ไม่ได้สิ้นสุดลงเพียงแค่นั้นคุณตายังคงมีเมียใหม่ต่อมาอีกสองคนและคุณตาก็ต้องจากไปตามอายุไขครอบครัวจึงได้สงบลง ต่อมาน้าสีได้แต่งงานอยู่กินกับครูชิดหนุ่มในละแวกเดียวกันและได้ให้กำเนิดบุตรสาวคนหนึ่งตั้งชื่อว่าปุ๊ก ต่อมาไม่นานครูชิดเริ่มเปลี่ยนไปจากคนที่เคยร่าเริงกลายเป็นคนเงียบขรึมตาขวางและอาละวาดโดยไม่มีสาเหตุที่สุดครูชิดก็ถึงแก่ชีวิตบางคนก็ว่าครูชิดแกเป็นบ้า ต่อมาน้าสีได้แต่งงานใหม่กับนายเล็กและมีบุตรอีกหนึ่งคนเป็นผู้หญิงเช่นเดียวกับหนูปุ๊กมีชื่อเล่นว่าแจ๋ว นาสีอยู่กินกับนายเล็กได้ประมาณห้าปีก็มีอันต้องเป็นไปเพราะอยู่ๆนายเล็กก็หายสาบสูญไปโดยหาสาเหตุไม่ได้ นาสีนั้นมีอาชีพขายขนมถาดและขนมหวานอื่นๆโดยจะหาบขนมออกเดินเร่ขายไปในย่านนั้นไม่นานนาสีก็ได้สามีใหม่ชื่อนายนาคเป็นคนขับรถราง ในสมัยนั้นกรุงเทพยังมีรถรางวิ่งให้เห็นอยู่หลายสายนาสียังคงขายขนมเหมือนเดิมแต่เริ่มทำขนมบางอย่างเองแทนการรับมาจากตลาด โดยให้ลูกสาวคนโตซึ่งเป็นสาวแล้วช่วยทำส่วนนาสีก็จะหาบขนมออกไปขายตั้งแต่ฟ้าสางจนถึงบ่ายสามโมงก็จะหาบกลับบ้าน วันหนึ่งหนูปุ๊กมีอาการไม่สบายและอาการนั้นก็เป็นติดต่อกันมาเรื่อยๆ หลังจากไปให้หมอตรวจดูนาสีจึงรู้ว่าหนูปุ๊กท้องและกำลังจะมีลูก ข่าวนี้สร้างความงุนงงให้กับทุกคนเป็นอันมากแต่หลังจากสอบสวนแล้วนาสีจึงได้รู้ว่าพ่อของเด็กในท้องของหนูปุ๊กก็คือนายนาคผัวใหม่นั่นเอง นาสีสุดจะทนทานได้จึงตัดสินใจไล่นายนาคออกจากบ้านไปยอมให้ลูกสาวท้องโดยไม่มีพ่อและนาสีก็รับเป็นแม่ของเด็กเองครอบครัวจึงสงบอีกครั้ง สามแม่ลูกช่วยกันทำมาหากินอย่างขยันขันแข็งจนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปหลายปีฐานะของนาสีก็ดีขึ้นเดี๋ยวนี้บางวันนาสีไม่ต้องออกหาบขนมไปขาย เพราะลำพังการทำขนมส่งให้ลูกค้าก็แทบจะทำไม่ทันอยู่แล้ว เมื่อนาสีมีฐานะดีขึ้นท่าทางของนาสีก็เปลี่ยนไปด้วยหลานๆจะถูกเรียกใช้อย่างผู้มีอำนาจคำบ่นคำด่าที่ไม่เคยได้ยินก็มักจะได้ยินเป็นประจำนาสีไม่เกรงใจใครแม้แต่แม่ของผมซึ่งเป็นพี่สาวของนาสีเอง ต่อมานาสีคงจะนึกถึงเรื่องบุญทานได้ระยะนี้นาสีจึงเริ่มทำบุญบ่อยครั้งขึ้นโดยไปทำบุญที่วัดใกล้บ้านนั่นเองและไปกันเพียงสามแม่ลูกเท่านั้น จากการที่นาสีได้ไปทำบุญที่วัดเป็นประจำทำให้ครอบครัวของนาสีมีความสนิทสนมกับพระที่วัดนั้นมากขึ้น และก็สนิทเป็นพิเศษสำหรับพระบางรูปดูแล้วก็รู้สึกเป็นธรรมดาสำหรับผู้ที่เข้าวัดเข้าวาแต่สำหรับพระพวงออกจะเป็นพิเศษกว่ารูปอื่นๆเพราะพระพวงแกยังเป็นพระหนุ่มอายุยังไม่พ้นสามสิบปีแกพูดเก่ง เป็นผู้ที่เข้านอกออกในภายในบ้านของน้าสีได้ทุกเวลาและระยะนี้ลูกสาวน้าสีก็แต่งตัวสวยขึ้นแทบทุกวัน วันหนึ่งมีข่าวว่าพระพวงจะศึกหาลาเพศบรรพชิตและจะมาอยู่ที่บ้านของน้าสีเพื่อหางานทำน้าสีเองก็เที่ยววิ่งเต้นเพื่อหางานให้ไม่นานข่าวนั้นก็เป็นจริงพระพวงศึกจากพระมาจริงๆและก็มาพักอยู่ที่บ้านของน้าสีนั่นเอง ทิดพวงได้แสดงให้ใครๆรู้ว่าชอบพอลูกสาวคนที่สองของน้าศรี และในระยะที่พระพวงยังไม่ได้สึกออกมานั้น ก็มีคนเห็นว่าทิดพวงขณะเป็นพระกอดลูกสาวคนที่สองของน้าศรีทั้งที่กำลังอยู่ในผ้าเหลืองยังไม่ทันสึก จนเมื่อทิดพวงสึกออกมาแล้วเหตุการณ์กลับเปลี่ยนไป กลายเป็นว่าทิดพวงหันมาชอบปุ๊กลูกสาวคนแรกของน้าศรีหนูปุ๊กซึ่งเคยมีบุตรกับพ่อเลี้ยงมาแล้วและเป็นคนควบคุมการเงินการทองในบ้านทั้งหมด เมื่อมีชายหนุ่มมาให้ความสนอกสนใจก็อดมิได้ที่จะเกิดความหวั่นไหวไปด้วยอารมณ์แห่งความรัก เหตุการณ์ผ่านไปไม่นานก็ได้ข่าวว่าแจ๋วลูกสาวคนที่สองของน้าศรีหนีออกจากบ้านไป ด้วยความเสียใจที่ทิดพวงตีจากไปรักกับพี่สาวของตนทิดพวงก็ได้อยู่กินภายในบ้านของน้าศรีเรื่อยมาระยะนี้ได้ข่าวว่าทิดพวงสนิทสนมกับปุ๊กมากขึ้นแต่น้าศรีก็แต่งตัวมากขึ้นจนใครๆออกปากว่าผิดปกติ เหตุการณ์ภายในบ้านดูเหมือนจะดีขึ้นเมื่อทิดพวงได้งานทำแล้วหนูปุ๊กกำลังมีท้องกับทิดพวง น้าศรีผู้มีฐานะเป็นแม่ยายก็ไปไหนมาไหนกับทิดพวงผู้เป็นลูกเขยบ่อยครั้งและสนิทสนมกับลูกเขยจนมีเสียงนินทาจากชาวบ้านกระทั่งวันหนึ่งหนูปุ๊กจับได้ว่าทิดพวงมีความสัมพันธ์กับน้าศรีในเชิงชู้สาว จากนั้นความบาดหมางระหว่างลูกสาวกับแม่ก็เกิดขึ้น เสียงด่าทอกันเรื่องในมุ้งระหว่างแม่กับลูกกำลังรุนแรงขึ้นจนเมื่อความแตกหักมาถึง ลูกสาวคือหนูปุ๊กขอแยกบ้านและขอแบ่งสมบัติน้าศรีต้องขายบ้านและทรัพย์สมบัติบางชิ้นเพื่อแบ่งให้หนูปุ๊กไป คงเหลือที่ดินอยู่แปลงเดียวเท่านั้นน้าศรีจึงต้องไปอาศัยอยู่กับหลานสาวคนหนึ่งโดยโอนชื่อในกรรมสิทธิ์ที่ดินนั้นให้แก่หลานสาวคนนั้น ด้วยความหวังว่าจะให้หลานทำเรื่องขายแล้วนำเงินมาให้ตัวเองภายหลังแต่เหตุการณ์กลับกลายเป็นว่าหลานสาวผู้นั้นแอบขายที่ดินแล้วนำเงินไปใช้จนหมด โดยที่น้าศรีไม่ได้รับเงินค่าขายที่ดินแม้แต่สลึงเดียว บัดนี้จึงหมดแล้วซึ่งทรัพย์สมบัติต่างๆและลูกสาวทั้งสองคนคงเหลือแต่ตัวคนเดียวที่อาศัยญาติพี่น้องอยู่ไปวันๆนี่คือกรรมอะไรกันแต่ถ้าน้าศรียังไม่ลืมเรื่องสมัยที่น้าศรีผจญกับแม่เลี้ยงเมื่อตอนวัยสาว น้าศรีอาจจะนึกขึ้นได้ดังที่คุณแม่ของผมท่านเคยพูด นี่แหละมันเนื่องมาจากเศษบาตรแตกนั่นไงกรรมใดใครก่อกรรมนั้นกำลังตามมาแล้วกรรมที่น้าศรีทำไว้กับพ่อตัวเองและน้าศรีก็กำลังรับกรรมนั้นอยู่ และสำหรับกรรมบันดาลเรื่องต่อมามีชื่อเรื่องว่า กรรมของเจ้าโทน ถ้าจะพูดถึงเรื่องกรรมแล้วสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาต่างก็มีกรรมเป็นของตัวเองเพราะกรรมคือเครื่องจำแนกสัตว์ทั้งหลาย ให้มาเกิดในรูปแบบต่างๆบางก็เกิดมาลำบากยากจน บ้างก็เกิดมามั่งมีร่ำรวยสุดเหลือที่จะพรรณนาแต่ก็ยังมีมนุษย์บางกลุ่ม ที่ไม่ค่อยจะเชื่อถือในเรื่องของกรรมมีหนำซ้ำยังเที่ยวกล่าวหานินทา โดยหาว่าผู้ที่เชื่อถือในกรรมเวรนั้นเป็นคนที่หลงและโง่งมงาย มนุษย์จำพวกนี้ข้าพเจ้าไม่อยากจะไปต่อปากต่อคำด้วยโดยถือเสียว่าเป็นพวกกิเลสหนาถึงแม้จะขัดเกลาอย่างไรก็ยากยิ่งนักที่จะหมดไปได้และจะติดตามติดตัวไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ดังที่ข้าพเจ้าจะได้นำมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังดังต่อไปนี้ เพื่อที่จะได้เป็นคติเตือนใจแก่ท่านทั้งหลายต่อไป เรื่องนี้เป็นเรื่องของโทนโทนเป็นลูกคนเดียวของพ่อแม่แต่แล้วไม่นานโทนก็ต้องมากลายเป็นเด็กกำพร้าเมื่อผู้เป็นแม่ได้มาเสียชีวิตลงขณะที่เขาอายุได้เพียงหกขวบ หลังจากที่ผู้เป็นแม่ได้เสียไปแล้วไม่นานลุงสมผู้เป็นพ่อก็ได้มีภรรยาใหม่โดยการแต่งงานกับสาวในละแวกนั้นเองต่อมาไม่นานลุงสมก็มีลูกกับภรรยาใหม่สองคนเป็นชายหนึ่งและหญิงหนึ่งเจ้าโทนจึงกลายเป็นหมาหัวเน่าไปโดยปริยายโทนได้เข้าเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนวัด เมื่ออายุได้แปดขวบซึ่งเมื่อสมัยก่อนโรงเรียนจะอยู่ในวัด โทนครับหลวงตาเสียงเจ้าโทนขานรับอย่างแจ่มแจ้ง มาอยู่กับหลวงตาที่วัดเถอะจะได้ไม่ต้องเดินมาเรียนให้ไกล หลวงตาเลี่ยมพูดกับเจ้าโทน ต้องถามพ่อก่อนครับ หลังจากวันนั้นเจ้าโทนก็ได้ย้ายมาอยู่กับหลวงตาเลี่ยมเมื่อผู้เป็นพ่ออนุญาตโทนเรียนจนกระทั่งจบชั้นประถมปีที่สี่จึงถือว่าจบตามหลักสูตรเมื่อโทนออกจากการเรียนแล้วก็ขออนุญาตจากหลวงตาเลี่ยมและผู้เป็นพ่อไปเป็นกระเป๋ารถเมล์ประจำทาง นับแต่นั้นมาก็ไม่เคยมีใครได้ข่าวคราวของโทนอีกเลยไม่รู้ว่าโทนจะเป็นตายร้ายดีประการใดนับเป็นเวลาแปดปีเต็มๆและแล้ววันที่เจ้าโทนย้อนรอยก็มาถึงโทนก้าวเท้ามาหยุดยืนอยู่หน้าบ้านของผู้เป็นพ่ออย่างแปลกๆเพราะจากไปนาน พ่อครับพ่อครับพ่อ เสียงใครจ๊ะ ผู้หญิงเจ้าของเสียงคือน้องสาวคนละแม่ของโทนนั่นเอง ผมเองโทนครับ น้องสาวร้องบอกแม่ว่าพี่โทนมา อ้าวขึ้นบ้านก่อนสิโทนไปไงมาไงกันล่ะ ผมอยู่กรุงเทพครับโทนตอบ เออและนี่พ่อไม่อยู่หรือครับ ทุกคนเงียบกริบสักครู่ผู้เป็นแม่เลี้ยงจึงได้ตอบออกมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ พ่อเขาจากเราไปแล้วล่ะลูกเขาป่วยเป็นวัณโรคอยู่นานแล้วเพิ่งจะเสียไปได้เมื่อเดือนกว่าๆนี้เอง รุ่งเช้าเจ้าโทนได้มาที่วัดเพื่อกราบท่านหลวงตาเลี่ยมโทนได้พักอยู่กับหลวงตาเลี่ยมหลายวันโดยตั้งใจว่าจะบวช แต่แล้วก็เหมือนมีกรรมมาบดบังเมื่อเจ้าโทนได้รู้จักกับกลุ่มวัยรุ่นในละแวกวัดนั่นเอง เพื่อนเพื่อนของโทนแต่ละคนนั้นล้วนแต่หัวโจกกันทั้งนั้น มีทั้งลักเล็กขโมยน้อยไปจนถึงปล้นจี้หลวงตาเลี่ยมพยายามห้ามปรามแต่ดูจะไม่เป็นผล ตกเย็นเพื่อนก็จะมารับออกไปเที่ยวกว่าจะกลับก็ดึกดื่นค่อนคืนเป็นประจำสร้างความหนักใจให้แก่หลวงตาเป็นยิ่งนัก และแล้วในสายของวันหนึ่ง หลวงตาหลวงตาพระประธานในโบสถ์ถูกตัดเศียรไปแล้วครับ เสียงเจ้าแพรศิษย์วัดตะโกนลั่นจนทุกคนในที่นั้นต่างก็ตกใจชาวบ้านแห่กันมาดูพร้อมกับเสียงแช่งด่าเจ้าคนใจบาปหยาบช้าที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงไม่กลัวบาปกรรมมันกล้ามากระทำย่ำยีความรู้สึกของชาวบ้านถึงเพียงนี้ หลังจากเหตุการณ์ได้ผ่านไปไม่ถึงเดือนเจ้าโทนก็มีรถจักรยานยนต์คันใหม่แต่เป็นรถที่ไม่มีทะเบียนซึ่งชาวบ้านทั่วไปจะเรียกกันว่ารถผีนั่นเอง โทนไปเอารถใครเข้ามาขับมีเอาไปคืนเขาหรือ ไม่เป็นไรครับหลวงตาเพื่อนเขาให้มาใช้เดี๋ยวคืนนี้ก็จะไปธุระที่พัทยาอีก เจ้าโทนตอบ อย่าออกเที่ยวให้มากนักนะหนทางมันไกลและก็อันตราย หลวงตาเลี่ยมพูดเป็นเชิงห้ามปรามแต่เจ้าโทนหาได้สนใจไม่เพราะจิตใจคงจดจ่ออยู่กับเพื่อนฝูงที่นัดหมายกันไว้นั่นเอง เมื่อเวลาสองทุ่มเจ้าโทนก็จัดแจงแต่งตัวเสร็จสรรพออกมากราบลาหลวงตาเลี่ยมยังไม่เคยเป็นมาก่อนทำเอาหลวงตาเลี่ยมอดที่จะแปลกใจไม่ได้พร้อมกับพูดขึ้นว่า อย่าไปเลยโทนเอ้ย ไม่เป็นไรหรอกครับหลวงตาไม่ต้องเป็นห่วงผม จากนั้นเจ้าโทนก็บึงรถจักรยานยนต์ออกจากวัดไปคงปล่อยให้หลวงตาเลี่ยมนั่งทอดอะไรอยู่ข้างหลังเพียงผู้เดียว เวลาล่วงเลยไปจนดึก หลวงพ่อครับหลวงพ่อ มีอะไรหรือโยมอ้าวโยมงัดนี่เองมีอะไรล่ะมาดึกดึกดื่นดื่นอย่างนี้นะ หลวงตาเลี่ยมเอ่ยถามด้วยความอยากรู้ ก็ไอ้โทนครับตายเสียแล้ว จางงัดรายงานด้วยน้ำเสียงอันสั่นเครือเพราะอากาศเย็นจัด ฮะเป็นอะไรตายหรือโยม มันถูกลวดขึงขวางถนนตัดคอขาดเลยครับหลวงพ่อ โธ่เจ้าโทนห้ามแล้วก็ไม่เชื่อ หลวงตาเลี่ยมเป็นผู้รู้อยู่เต็มอกว่าเจ้าโทนคือผู้ที่มาลักลอบตัดเศียรพระประธานและบัดนี้กรรมได้ตามสนองเจ้าโทนเข้าอย่างทันตาเห็นไม่ต้องรอให้ถึงชาติหน้าหรือชาติไหนๆข้าพเจ้าในฐานะที่เป็นเพื่อนกับน้องชายคนละแม่ของเจ้าโทนและอยู่ใกล้ชิดรู้เห็นเหตุการณ์มาโดยตลอดจึงได้นำเรื่องนี้มาเล่าสู่ท่านผู้ฟังเพื่อเป็นคติสอนใจให้พึงระวังอย่าได้ประมาทในเรื่องของกรรมเป็นอันขาดเพราะกรรมนั้นจะตามสนองเราอยู่ร่ำไปไม่ว่าจะเป็นอกุศลกรรมคือกรรมชั่วหรือกุศลกรรมอันเป็นกรรมดีก็ตาม